สวัสดีจ้า นี่สิพามาทำอาหาร ไก่คั่วพริกแกงเผ็ดนะจ๊ะ สิ่งแรกก็สิคั่วพริกแกงเผ็ดนี่เนาะ ปั่นเองเด้อ อยากได้รสเผ็ดปานใดก็จัดการเอา ส่วนตัวนี้นะจ๊ะ เป็นไก่แก่แม่ปลาช่อน ไก่หยาบไก่มึนของบ้านเมืองนี่แหละ ไก่ปลดระวาง <laughs> ไก่มันบ่ออกไข่เลยจ้ะ ถ้าเอามาเฮ็ดแล้วเด้อจ้ะ เคี่ยวมัน 2 ชั่วโมงเด้อ มันจั่งสินิ่ม โอ้ย ถ้าไปเคี่ยวแบบนี้ก็บ่ไหวดอก ไปสิตาย เอาน้ำใส่ โอ้ย แสบคอ มาโยมึง โอ้ย มันบ่จามดอก มันแสบคอ แสบคอ แสบคอ โอ้ย สิไปมะกรูดลงไป ลองเอาพริกไทยเทใส่เข้าไปตัวนี้ ลอง ปากคอระเบิดแท้ละ โน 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 อ่ะ ข้อยจะเอาไก่ลงละจ้ะ สำลัก แต่ว่าตอนแรกก็ว่าข้อยสิใส่หน่อไม้ส้มด้วย เพราะพริกแกงเนี่ยก็เผ็ดฮ้อนแล้วเนาะ ข้อยสิเอาถั่วใส่ ตอนนี้สิเอาน้ำใส่ได้จ้ะ สิเคี่ยวมันประมาณสัก 2 ชั่วโมง เพราะว่าไก่ตัวนี้ <coughs> มันหยาบ มันเหนียว มันมึนนะ สัก 2 ชั่วโมงนะ ตอนนี้เฮาจะพาไปคนมัน เหมือน 2 ชั่วโมงผ่านไปด้วยจ้ะ มันก็ยังบ่ทันนิ่มดอกจ้ะนี่นะ ตอนแรกข้อยว่าข้อยสิใส่ถั่วนำลงไปด้วยจ้ะ ถั่วฝักยาว เปลี่ยนใจแล้วจ้ะ เพราะว่าเอาไก่เนาะ ไก่หยาบ ไก่มึนน่ะ มาคั่วกับพริกแกงเผ็ด มันก็สิบ่เข้ากันดอก ก็สิเอาหน่อไม้ดองใส่ลงไปตอนนี้ แล้วก็จะเคี่ยวต่อ เคี่ยวจนได้ที่แล้วจ้ะ แต่ข้อยก็สิใส่ถั่วฝักยาวลงไปอีกเหมือนเดิม แต่ต้องให้ไก่หยาบไก่มึนของข้อยนี่เนาะ ให้มันนิ่มก่อนเนาะ ซั่นกินบ่ได้เด้ มันเหนียวจริงๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ เนาะ โอ้ โคตรแซ่บเลยแหละ บอกไว้ก่อน ตอนนี้ข้อยก็สิเคี่ยวมันอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วจ้ะ อีกชั่วโมงหนึ่ง คิดว่าสิเปื่อยเต็มที่ละ ไก่น่ะ บ่ได้เกี่ยวกับหน่อไม้ดองดอกเด้อจ้ะ อ่ะ เราก็จะปรุงรส <coughs> แสบคอ ใส่น้ำตาลลงไป พริกไทยนิดหน่อย เกลือไม่ต้องแล้วจ้ะ เพราะว่าพริกแกงเขามันเกลือเพียบไปแล้ว เพิ่มความเผ็ดลงไปหน่อย ส่วนตัวนี้ เป็นผงชูรสด้วยจ้ะ ใส่เข้าไป เอาเข้าไปกู เผ็ดจนเมา เราก็บอกแล้ว สุดท้ายก็จะใส่ถั่วเหมือนเดิมจ้ะ เพราะว่าไหนๆ เอาออกมาแล้ว ถั่วนี่ต้มแล้วนะจ้ะ ใส่เข้าไป ก็ได้กินไก่นะ กินผัก ที่จริงมันก็บ่ได้เข้าแก๊บกันดอก คั่วไก่ใส่หน่อไม้ดอง แถมยังมาใส่บักถั่วเข้าไปอีกเนาะ ได้เข้าแก๊บกันดอกจ้ะ ข้อยเอาออกมาแล้วข้อยก็เอาใส่ไปเลย อร่อยไม่อร่อยก็ไม่มีปัญหา เพราะว่ากินเอง โอ้ย แสบคอ มา อันนี้ก็สิเป็นผักในสวนเลยจ้ะ โหระพา ต้นหอมใส่เข้าไป โดนเนยเข้าไปหน่อยก็บอบช้ำแล้ว ผักบ้านเมืองนี่ ไก่หยาบไก่มุ่นนี่เลย เฮ็ดอาหารใส่ประมาณ 4 ชั่วโมงเด้อ ชิมดูหน่อย เผ็ดคือเก่า รสชาติสุดยอด กินกับข้าวสวยร้อนๆ จ้ะ ข่อยสิเคี่ยวมันอีก 5 นาทีจ้ะ ใช้ได้แล้วจ้ะ มันก็สิกินข้าวแล้ว กินข้าว กินข้าวเลยจ้ะ เผ็ดแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยงานนี้ หน่อไม้มันก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะ พริกแกงที่เฮาเฮ็ดก็สุดยอดความเผ็ดล่ะ ประมาณนี้พอ ปิดไฟจ้ะ